ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Age of Empire สี่ ครั้งหนึ่งนะคุณผู้ชมก็เราเดินทางมาถึงปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อย ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า เออผมอาจจะเบลอๆหน่อยนะ ผมยังไม่ได้นอนเลย <laughs> ก็อยู่กันในสมรภูมิ สมรภูมิ พาเท อ่า เป็นแบบเดิมก็คือความสิ้นหวัง เขาบอกว่า Joan of Arc จะต้องใช้ความเพียรอย่างมากเลยในการขับไล่ ชาวอังกฤษให้ออกไปนะ แต่ว่าเขาจะต้องค้นพบกับหายนะครั้งยิ่งใหญ่ Fatal Blow มันแปลว่าระเบิดอะผมคิดว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ร้ายแรง Joan of Arc ได้ปลดปล่อยนิวโอเลียง
Jeanne d'Arc had liberated Orleans
สำเร็จ
and put the English army to flight.
และ ทำให้อังกฤษต้องล่าถอยไป อย่างไรก็ตาม
However, as the English retreated,
กองทัพอังกฤษยังคงเป็นอุปสรรคต่อชาวโดฟินอยู่ดี
they became an obstacle for Charles the Dauphin.
เขาต้องการเคลียร์เส้นทางจากชีองสู่
He needed a clear path from Chinon to Reims,
เรมส์
where he would be crowned king.
เพื่อเดินทางไปเป็นราชาภิเษก
Nearing the town of Patay, the English sought to regroup.
กองกำลัง อังกฤษได้ตั้งอยู่ ใกล้ๆกับเมืองพาเท
But Jeanne d'Arc and her French army
แต่กองกำลังของ จอห์นออฟอาร์คก็ได้ใกล้เข้ามา
were closing in.
แล้วเช่นกัน สมรภูมิที่พาเท ปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ทุ่งราบลอย ปี หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เก้า
Fleeing the Loire Valley, the English were on the run.
อ่าชาวอังกฤษกำลังถอยไปที่
As they retreated northwards, a French vanguard was in close pursuit.
ทุ่งราบลอย แล้วจอห์นออฟอาร์คก็ใกล้เข้ามาถึงแล้วคุณผู้ชม ทำอะไรบ้างอะ Defend the Army เดี๋ยวนะ เราไม่มีจอห์นออฟอาร์คมาด้วยใช่ไหม โอ้ คุณพระ เกลียดจังเลย เกลียดจังเลย แคมเปญแบบนี้เนี่ย
Caught out of position, the French faced a surprise attack from the English rearguard.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปไปกองหลังไปกองหลัง เอาข้างหลังก่อน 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 เออ เก็บธนูมันก่อน ก่อนที่ธนูจะเก็บเรา โอเค หมดยัง เราจะรอดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ มันมีตรงนู้นด้วยเหรอ ผมมองไม่เห็น ผมกำลังเบลอๆอยู่
A detachment of English archers blocked the road with palings, an effective measure against cavalry.
อ๋อ
The French vanguard had to clear the road
โอเค งั้นเราก็ไปทางอื่น
if they were to call in reinforcements.
<laughs> นายขวางเราเราก็ไปทางอื่นไม่เห็นยากเลย หน้าที่ของเราคือเคลียร์ถนนเว้ยเพื่อให้อ่า เจ้าชายอะไรนะ อะไรโดฟินโดฟินน่ะ จาก part ที่แล้วอ่ะ ไปที่เมืองรอมเรียมมาทุกอย่าง เพื่อจะได้เถลิงถวัลย์เป็นกษัตริย์องค์ต่อไปของฝรั่งเศสนั่นเอง ไป แบ่ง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  แบ่งแบ่ง แบ่งกองแบ่งกอง เออ ลุยเข้าไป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  เออชาร์จจากข้างหลังนี่แหละ มาเป็นแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟให้เราลองดูก่อน ถ้าเกิดมันเป็นแบบว่าธนูทั้ง map มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง เออ แต่กลัวมันจะไม่ใช่อย่างนั้นสิ อ๋อ คุณผู้ชม มีไอ้นี่ให้ด้วย
With the road cleared, the French army could safely bring in reinforcements from nearby allies.
โอเคต่อไปเรา ต้อง เรามีเงินอยู่เท่าไหร่ สามพันสี่หรอ อันนี้ได้ Archer Infantry อืม เดี๋ยวเดี๋ยว Horseman อืม เอาอันนี้ มา
The French army paid their ally
โอเค หกร้อยใช่ไหม
and received a detachment of reinforcements.
จริงๆ Archer ไม่น่าเอามานะ แม่งไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ โอเค เอา เอากองที่คิดว่ามีประโยชน์มาก่อน แล้วก็ผมขอ อ่าอัศวินอีกแปดตัวเราเหลือพันสี่ใช่ไหม Horseman เหรอ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหก แปด แล้วแปดนี่ก็จะเหลือสี่ร้อยใช่ไหม พันสี่ หกหนึ่งหกสองสิบสอง เอานี้มาก่อนเลย แล้วเอานี้มา เรียบร้อยครบ เรียกว่าคุ้มสุดๆ ทุกบาททุกสตางค์จะไม่กระเด็นกระดอนออกจาก เอ่อ กระเป๋าเราโดยใช่เหตุ เสร็จแล้วเนี่ยต้องมาแบ่งกองกันอีกด้วยนะ ทำไมนายไม่ให้จอห์นออฟอาร์คกับเรามา อ่ะ เฮ้ยนี่อะไร อ้าวเรามี leader ด้วยเหรอ เดี๋ยวผมขอแบ่งกองแป๊บหนึ่ง กองม้ามา กองนี้มา กองนี้มา แล้วก็กองธนู ไม่น่าธนูมาเลย โอเค เดี๋ยว เราจะค่อยๆทำการตะล่อมเข้าไป เราจะไม่ปะทะทีเดียวเว้ย เราจะทำแบบว่ายิงๆแล้วก็วิ่งหนี เดี๋ยวเราเอา
Hearing the rallying cry of the English coming from the village of Saint Sigmund, the French were alerted to the enemy position.
เอามาก่อน เอาสี่กับห้า มาก่อนนะ สี่กับห้าสามมา สามมา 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 โอเค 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 สามมา โอ้โอ้ อ่ะ เดี๋ยว เออ ไปดิ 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 ยืน ยืนงงทำรือนะ อย่ายืนงงดิ เฮ้ย ทหารม้ามานี่ ทหารม้าไปเก็บธนู เออ ทหารม้าไปเก็บธนู เอาธนูลุมทหารออกมัน เก็บ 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 เคลียร์ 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 เร็วๆ ไป ไปดิ กองสอง กองสองฟันธนูมัน เรียบร้อย อ้าว กองสองทำไมไปอยู่ตรงนั้นหมด เลย
The French recaptured Saint Sigmund
โอเค เรากำลัง
and prepared to rendezvous with Jeanne d'Arc.
เรายึดได้แล้ว เอาเงินมันมาก่อน ถ้าเน้นทหารม้าน่าจะดีคุณผู้ชม ทหารม้า
But a large English detachment had set up a blockade.
กับอัศวินอะไร เงี้ย โอเคมาต่อ
So long as that force was in place, the French vanguard could not reach Jeanne.
ต่อ อ่ะ รวมกันก่อน รวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราตายทีละคน โอเค เราต้องทำลายตรงนี้ไปใช่ไหม โอเค มีเงินเท่าไหร่ สองพันหรอ เอาอันนี้มา มันก็เหลือ หกกับแปดเป็นเท่าไหร่ แปด สิบสี่ สิบสี่ หกกับแปดเป็นสิบสี่ เราจะได้แค่ horseman ธรรมดา กับ อืม อ่ะ เอามา แบบนี้ดีกว่าคุณผู้ชม เราจะต้องเอาทหารที่ดีที่สุดก่อนนะ เดี๋ยวรวบรวมกำลังพลสักแป๊บหนึ่ง กำลังสงสัยว่าเราทะลุป่านี้ไปไม่ได้ ไม่น่าได้เนาะ ปัญหาคือจะไปยังไง โอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อัศวินมานี่ อัศวินมานี่ Horseman อัศวินเกราะ หืม เดี๋ยวเดี๋ยว สี่ใช่ไหม ห้า อ๋อ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ คือกำลังงงว่า เอ๊ะ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ สองกอง แต่ไม่น่า work เว้ย ถ้าเกิดเรา อืม เราต้องให้ทหารม้าอ้อมมาทางนี้คุณ มานี่ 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 เราอะมานี่ เฮ้ย เฮ้ย บุกไปก่อนเลย ถ้ามาอย่างนั้นแล้วก็ยิงเข้าไปก่อน แทงมันก่อน เออ เออ ไล่ ไล่มันไป เอาทหารม้าไล่มัน เออ เออ อย่าให้เตียวแตก โอเค โอเค มา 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 ไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่ โอ้ มาอีกแล้วเหรอ โอ้ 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 ต้องบุกเข้าไปแล้วล่ะ จุดนี้ก็ต้องบุกเข้าไปแล้วล่ะ ถ้ามากันขนาดนี้แล้วก็ต้องบุกเข้าไปแล้วล่ะ ทหารม้ามานี่ ทหารม้ามานี่ โอ้ ทหารราบกว่าจะมาถึง เออ ทหารม้าแล้วเสียหายหนักแน่เลย เจอคาตาเพาเข้าไป เออ เออ ยิง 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 ยิงเข้าไปดิ พลธนูมันน่ะ แตกแล้ว พลธนูมันแตกแล้ว ไล่เข้าไป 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 โอ้โห ทหารม้าตายเพียบเลย พลาดอะ พลาดจริงๆไอเนี้ย บอกเลยว่าพลาด มันไม่ควรจะเจ็บหนักขนาดนี้ หรือมัน มันควรจะเจ็บหนักขนาดนี้วะ
With the English blockade destroyed,
โอ
the French vanguard rejoiced at the arrival of Jeanne d'Arc and her troops.
้ จอน้ำอาร์คมา ขอบคุณ โอเค จอน้ำอาร์คมาเราก็สบายใจไปหนึ่งเปลาะ เขาใช้จอน้ำอาร์คไหม จอห์นเดอาร์ค
With their rearguard eliminated,
ออกเสียงแบบ ออกเสียงแบบ
the remaining English forces would now seek to escape the valley through the town of Patay.
เจ้าของภาษาไง จอห์นเดอาร์ค มามามา
Three enemy regiments were converging on the town
เดี๋ยวดู เงินมีเท่าไหร่เนี่ยแปดร้อย
along three main roads.
ได้แค่อ่ะทำไมนายมาอยู่ตรงนี้ เอ่อ ได้แค่กองทหารธรรมดา มา
The French army saw a chance to bolster their numbers
ต้องเอาจอห์นออฟ อาร์คมาฮิวก่อน
and sent payment to their ally
หมายถึงว่าให้เขาฮิวคน
in return for reinforcements.
อื่น โอเค ฮิวแป๊บ
Jeanne had either to stop the regiments on the roads or race ahead
โอ้ เราต้องบุก
to fortify Patay itself.
เราต้องเคลียร์ทาง มันมีทั้งหมดสามทาง ซึ่งผมไม่รู้ว่า การที่เรา เอ่อ เราจำเป็นจะต้องเคลียร์ทุกทางไหมวะ อ่า นี่ไงคุณผู้ชมเรามี scout ส่ง scout ไปก่อนเลย โอเค เดี๋ยว จัดระเบียบทหารแป๊บ ตอนนี้ทหารทุกคนเลือดเต็มนะ โอเค มา เดี๋ยวเราส่ง scout ไปก่อน อันดับแรกเลย ไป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  ไปส่องหน่อยซิมีอะไรบ้าง อู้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  เดี๋ยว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  เออสเกลมัน สเกลปกติมันจะเข้าป่าได้นะ แต่ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ขอดูก่อน ขอดูก่อนมีอะไรบ้าง โอ้ ถ้ามีแค่นี้ก็บุกไปเลย เออ เดี๋ยวนะ เออ หอกแล้ว <laughs> สู้จำนวนฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันมาเยอะ เก่งไม่กลัว กลัวมาเยอะ โอ้ย เฮ้ย มันมาตลอดทางเลยเว้ย ฮิวด้วย กดฮิวไปด้วยระหว่างนี้ เฮ้ย มันวิ่งไวจังวะคุณ ทำไมมันวิ่งไวกว่าทหารเราอีก ทหารกูขี่ม้านะเว้ย เออ เออ อ่ะ ดูสิ ถึงไหน โอ้โอ้โอ้กลับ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  สู้แบบคนปอดแหก <laughs> สู้แบบคนปอดแหก เพิ่มโอเค เดี๋ยว มาไงบ้างเรา เดี๋ยวขอไปสำรวจโลกแป๊บ มา มา ค่อยๆ ช่วยๆกันมองนะ ว่า มันอย่างไรแต่ละทาง เดี๋ยวไป ไปสิ ไป ไปสำรวจ โอเค ทางนี้ก็มาไม่ได้เพราะว่าติดทหารมาเหมือนกัน โอ้ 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 อืม อืม ฉันกำลังส่อง ทหารของมันทัพใหญ่อยู่นี่ โอเค เอ๊ะ ทำไมตรงนี้มันโล่งๆ มันง่ายไปปะวะ อ๋อ นู่นทัพมันอยู่นู่น โอเค ผมว่างานแอมบูชต้องมาแล้วล่ะ แต่ขอเข้าไปดูก่อนว่าในนี้มีอะไร มันมีทางไป ไม่รู้มันไปทางไหน คือไม่รู้มันไปไหน ไม่ใช่ไปทางไหน เฮ้ย ฉันว่าเราเจอ เส้นทางในการซุ่มโจมตีแล้วล่ะ โอเค ฉันว่าเราเจอเส้นทางในการซุ่มโจมตีแล้วล่ะคุณผู้ชม ถ้ามันมาแบบเนี้ย เราวางแผนได้ง่ายๆเลยนะ เราก็อยู่บนเนินนี้แล้วก็บุกลงไป เฮ้ เฮ้ย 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 ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เราต้องทำการยึดพาเทก่อนเว้ย ไปเลย งั้น งั้นรีบไปเลย ก่อนที่มันจะไปถึงพาเท โอเค ไปไปไปเจ้าน้ำมาร์คไปเร็ว ใครไปได้ไปก่อนเลย โอ้โอ้โอ้ เรามีทหารมาเยอะไม่เป็นไร เราเน้นจำนวน <laughs> เราเน้นจำนวน เรากำลังวิ่งตลบหลังมันอยู่ เออ กว่ามัน กว่ามันจะ รู้ตัวว่ามันโดนเรา ตลบหลังมันก็ไอ้นี่แล้วล่ะ เออ ไปไปยิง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  เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย พี่ ทำไม <laughs> พี่วิ่งเซิร์งกันอีกแล้วอ่ะ ทำไมพี่ชอบลำวงกันจังเลยวะ ฮิวก่อนเลย เออ ช่วยแบบสู้ตัวที่มันอยู่ใกล้ที่สุดได้ไหม ไปเร็ว ไป อื้อหื เกลียดอะ เอ ไอ เกมนี้กูจะเลิกเล่นเพราะ เอ ไอ นี่แหละ ทำไมแบบโอ้โห ฉลาดล้ำโลกขนาดนี้ เอ ไอ ไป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  โอเคจบไปหนึ่ง แล้วเราก็ต้องซุ่ม โอเคโอเคมาซุ่มนี่ซุ่มนี่ สเกลมานี่สเกลมาสเกลมาสเกลมา ตรงนี้เอ่อเรา ไอ้นี่หลังมันไม่ได้ใช่ไหมโอเค งั้นมานี่เลย อ่ะมานี่ อ่ะมา เรียงมันอย่างนี้แหละจอน้ำอาร์คมานี่ เอ่อสเกลสเกลมานี่สเกลมานี่ มันกำลังจะมาแล้วล่ะ สองมาสองกองสอง เฮ้ยมันนานจังวะ นายนานไปแล้วนาย อ๋อมันมีอ๋อมันซุ่มไม่ได้เนาะ โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องวางแผน โอเคมานี่ สี่มา ห้ามา โอเค สองมานี่ จอน้ำอาร์คิวได้สักรอบไหม โอเค ซุ่มนี่ซุ่มนี่ อ่ะบุกเข้าไปเลย ไปไปไปสองอ้อมสองอ้อม ไป สองสองสองไม่ต้องสนใจเอาธนูมาก่อน ตลบหลังไปเร็วโจมตีเออ เออนี่แหละมันต้องแบบนี้แหละนะ คือมันก็ชนะอยู่หรอกเพราะว่ามัน เฮ้ยจอน แม่จอนกู แม่จอนกูช่วยช่วยหน่อยดิ เออ คือแบบว่ากองล่าผมจะหมดแล้ว โอเค กองต่อไปมีอะไรบ้างวันนี้ เอาไปแฟนพี่มา โอเค โถมาแค่นี้เหรอ โถพี่พี่มาแค่นี้เหรอ อ่ะไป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  ไปไป กองนี้ อ๋อมันจะข้ามสะพานมาใช่ไหม ใช่ปะวะใช่ปะใช่ปะ
As the forces of the valiant Jeanne d'Arc entered the town,
ผมว่าน่าจะ ใช่ อ๋อ เฮ้ยคุณผู้ชม
the people of Patay rallied to her cause.
เราควบคุม เมืองนี้ได้แล้วแล้วไงต่อวะ ต้องเคลียร์ อ๋อได้กองทหาร เออทำ เบิกอะไรไม่ได้อยู่ดี ชาวบ้านอ่ะชาวบ้านสร้างอะไรได้ปะ คิดคิดเหมือนอย่างที่ผมคิดปะ <laughs> ใช่แล้วฮะนี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมคิด เออมาเลยมาเลย เดี๋ยวนะ มานี่มานี่อีกตัวหนึ่ง เร็ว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 ก่อนที่มันจะมา ผมเชื่อว่ามันจะต้องมาทางนี้เว้ย ระหว่างนี้เราก็จะสร้าง สร้างกำแพงพลังแห่งกำแพงยังไงล่ะ นายรู้จักใช่ไหมพลังแห่งกำแพง เพราะเราเบิกอะไรไม่น่าทันอยู่ดี ใช่ไหม เอ่อไม่ต้องอัพตัวนี้ เพราะมีพลหอกกากากธนูกากาก อันนี้อัพได้อัพไป โอเคทำอะไรไม่ได้ ไปไปไปเร็ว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  อ่ะ อ้าวสร้างเสร็จแล้วมาสร้างนี่นะ อ่าแล้วก็ เสร็จแล้วนายมาสร้างอีกชั้นหนึ่ง <laughs> นี่มันต้องฝัดอย่างนี้แหละ บุกมาเลยบุกมาเลยบุกมาเลย อ่าทหารนี่มันน้อยอะนะ อ่ากองหก โอเคกองสามคือทหารประชิดทหารประชิดไม่ใช่ทหารเออก็ทหารประชิดนั่นแหละมามามาเลยมา แต่ผมไม่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างอะเด็ก จริงๆเราควรจะส่งสเกล ไปไปดูลาดเราหน่อยเนาะแล้วก็จอน้ำอาร์มานี่นะ
Oyez Amantri, Avant.
เออฮิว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  โอ้น่าจะมาฮิวตรงนี้เฮ้ยไปไหนอะ วิ่งไปไหนสเกลแม่งก็อ้อมโลก อ้อมจักรวาล เดี๋ยวนะ ผมว่าเอากองนี้มานี่ก่อน เออแล้วก็ นายสร้าง อันนี้เลยสร้าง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  มามานี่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 
Commandement incontinent. Company.
โอ้ โห ตายกูตายแล้วนะเข้าไปชั้นในเลยเข้าไปชั้นใน เข้าไปชั้นในเดี๋ยวเดี๋ยว มานี่ฮอสแมนมานี่ โอ้อัศวินอัศวินกับธนู อัศวินกับธนูว่ะ เข้าไป <laughs> เข้าไป อัพอัพอะไรได้บ้างไหมตอนนี้ แล้วมันวิ่งอ๋อไอ้แก๊งนั้นมันมาแล้วใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาละมาละ อาเชีย รอดปะวะจะรอดปะวะ เออยิงกันเลยยิงไปยิงไปยิงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ กองห้ามานี่กองห้ามานี่ โอเค โอ้โหแม่งพังอย่างไวเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่ออก เอาไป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  ไปลุมเลยลุม จอนจอนจอนไปช่วยหน่อยจอน เฮ้ยไปข้างหลังไปนู่น เออเดี๋ยวเดี๋ยว เผาก่อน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 เออเผาไอ้พวกนี้ก่อน อย่าให้มันนั่นเรา ยังไงยังไงเราอะ ฮิว เอ๊ะ มันมีทัพใหญ่ไม่ใช่หรอ จำได้ว่าทัพมันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่หรอ ไม่นะฉันจำได้ว่านายมีทัพ ที่ใหญ่กว่านี้อยู่ ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ ทำไมมันสัญลักษณ์ไปอยู่ตรงนั้นวะ ผมว่ามันอ้อมแน่เลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันอ้อมมาทางนี้น่าจะเป็นทัพธนูมัน แน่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 ชัวร์
Soyez perfect à la
ๆนี่ไง ลุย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 เลย กองม้ามีไม่ต้องกลัว กองม้าบวกไปก่อน พี่ พี่โหอะไรเนี่ย พี่มายืนยืนง่อยอีกแล้วอ่ะ สามตัว พอเล่นมีเดียมรู้สึกมันไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ หรือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เราปะวะ อย่าบอกนะว่ามีแค่นี้ไม่หรอกมั้งมันง่ายไปเปล่า มันจะกลายเป็นคลิปที่สั้นเลยนะถ้ามัน เอา เอาจริงดิ
After an intense pursuit and a hard-fought battle, the French crushed the remaining English army,
หลังจากการต่อสู้อย่างยากเย็นเราก็สามารถเปิดเส้นทางได้
thwarting their desperate retreat.
เย
Now the triumphant Jeanne d'Arc could safely lead Charles to Reims
้ อ๋อแล้วตอนนี้เอ่อชอนอฟอาร์ก็สามารถ
for his coronation as King of France.
เอ่อรักษาความปลอดภัยได้สำเร็จเพื่อที่จะเป็นกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสจบแล้วเหรอ เฮ้ยคุณ เอาจริงดิสิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะ อะไรมัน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 สั้นไปป่าวะปกติด่านอะไรแบบนี้มันไม่น่าจะขนาดนี้ ไม่เป็นแล้วกันก็นั่นแหละคุณผู้ชมก็ part part ละตอนก็ สั้นๆหน่อยอย่าว่ากันเลยนะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะ ไปแล้วสวัสดีครับ